รีวิว1ดาวน้อยใจนะพี่ เพิ่มแอปไม่ได้ เชื่อมต่อแอปไม่ได้ มาดูวิธีการพร้อมกันครับ ง่ายมาก ขั้นตอนที่ 1 โหลดแอป Tuya Smart โหลดฟรีใช้ฟรีไม่มีโฆษณา ลงทะเบียนแอปก่อนนะครับผม กดที่ลงทะเบียน กดที่ฉันยอมรับแล้วมากดตัว G ข้างล่างเลย ระบบจะลงทะเบียน Gmail ในตัวเครื่องอัตโนมัตินะครับ กดที่ Go to App เพียงเท่านี้ก็สามารถลงทะเบียนเสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนที่ 2 ใส่ SD card เพื่อบันทึกภาพดูย้อนหลัง ขั้นตอนที่ 3 กดเปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องปุ๊บ 4G ที่ตัวกล้องจะทำงานทันที กล้องหมุนรอบตัวหนึ่งรอบ รอฟังเสียงสัญญาณความพร้อมในการเชื่อมต่อ ขั้นตอนที่ 4 เปิดแอป Tuya Smart ขึ้นมา กดเครื่องหมายบวก กดสแกน QR Code โดยสแกนบาร์โค้ด Quick Link เท่านั้นนะครับ เพื่อเพิ่มกล้องเข้าไปที่สมาร์ทโฟน 1 แอปสามารถเพิ่มกล้องได้ 50 ตัว และกล้อง 1 ตัวสามารถแชร์ได้ 10 คน เพียงเท่านี้พี่ก็สามารถเพิ่มกล้องเข้ามือถือได้แล้ว แล้วนำไปติดตั้งใช้งานได้เลยครับ เป็นกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์ 4G ที่ไม่ต้องใส่ซิมไม่ต้องเติมเน็ตรายเดือนนะครับผมใช้เน็ตฟรีตลอดชีพ สนใจไปใช้งานพิกัดตะกร้านะครับ